ตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน โคกเจริญพี่น้อง อำเภอสว่าง จังหวัดสกลนครเด้อพี่น้องเด้อ เช้ามื้อนี้ควายก็หลายคือเก่าล่ะพี่น้อง เพราะว่ามีเวียดนามเพิ่นมารับซื้อควายเนื้อ เพิ่นก็เลยเอาควายเข้ามา อ่าทั้งโคกเจริญเนี่ยเปิดสองมือพี่น้องทั้งวันเสาร์กับวันอังคารแต่เก่านี่ควายมันหลายวันวันวันเสาร์แต่ว่าคู่มือนี่บ่เรียกวันพี่น้อง วันอังคารก็หลายคือเก่าล่ะพี่น้อง พี่น้อง เขาเจ้าเอามาขาย ขายให้ เวียดนาม ควายเลี้ยงก็มีหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งก่อน แค่หาเจ้าของเพิ่นนำมันเที่ยบ่เห็นเจ้าของเพิ่นที่พี่น้อง รถเวียดนามเพิ่นก็มารอท่าแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ซื้อไปหลายตัวแล้วล่ะพี่น้อง ตลาดโคกเจริญเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดได้จะได้ควายก็